สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์วันนี้ผมได้นำคำพูดของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญท่านได้พูดกับทางศิษยานุศิษย์นะครับซึ่งฟังแล้วก็น่าตกใจอย่างมากเพราะท่านพูดว่าข้าตายแล้วต้องลงนรกซึ่งคำนี้มันจะเป็นที่มาที่ไปหรือเป็นสิ่งที่หลวงปู่ท่านพูดเป็นนัยยะอะไรเราไปติดตามกันได้เลยครับ ก่อนไปรับชมกันท่านใดยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ วันหนึ่งหลวงปู่ดูท่านมองไปที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดกลุ่มหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าข้าตายแล้วต้องลงนรก พอลูกศิษย์ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจจึงเรียนถามท่านในทันทีที่ว่าหลวงปู่ครับจะตกนรกได้อย่างไรในเมื่อหลวงปู่บำเพ็ญคุณงามความดีมามากอย่างนี้นะครับหลวงปู่ท่านก็ตอบกลับไปว่าข้าจะลงนรกเพื่อไปดึงพวกแกขึ้นมานะสิ ซึ่งคำพูดเตือนของหลวงปู่นั้นชวนให้ศิษย์ทั้งหลายต้องมานึกทบทวนตัวเองว่าการที่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นั้น ก็มิใช่เป็นหลักประกันว่าจะไม่ลงนรกตรงกันข้ามหลวงปู่ท่านได้พูดเตือนทำนองนี้ อยู่หลายหนหลายครั้งเพราะช่องทางในการทำบาปของคนเรานั้นมันมีมากเหลือเกินท่านเคยกล่าวว่า คนเราเป็นอยู่โดยบาปทั้งนั้นเพียงแต่ผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็บาปน้อยหน่อยหลวงปู่ท่านเป็นแบบอย่างที่หาได้ยากในเรื่องของการระมัดระวังไม่ให้เป็นหนี้สงฆ์ถึงขนาดที่ว่า ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไม่กี่วันท่านได้บอกช่องลับสำหรับเปิดประตูกุฏิให้ญาติโยมอุปถากได้ทราบเพื่อว่าจะได้สามารถเปิดประตูเข้ากุฏิท่านในกรณีฉุกเฉินได้ โดยไม่ต้องไปงัดประตูอันจะเป็นการทำลายของสงฆ์ซึ่งในที่สุดก็มีเหตุให้ได้เปิดประตูกุฏิของท่านผ่านทางช่องลับนั้นจริงๆในเช้าตรู่วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อันเป็นวันที่ท่านได้ละสังขาร นอกจากนี้แล้วท่านยังได้พูดเตือนอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราอาจจะมองข้ามเป็นต้นว่าเอ่ยปากใช้พระหยิบนู่นหยิบนี่ไม่ยกเว้นแม้กรณีขอให้พระท่านช่วยหยิบซองเพื่อที่จะถวายปัจจัยหรือการหยิบฉวยของสงฆ์ไปใช้ในการส่วนตัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของการพูดชักไปในทางโลกในขณะที่ผู้อื่นกำลังสนทนาธรรมการส่งเสียงรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนาสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะพูดกระนาบบ่อยๆครั้งโดยเฉพาะเวลารับประทานอาหาร ท่านไม่ให้คุยกัน โดยจะทำกิจอันใดอยู่ก็ให้มีสติ พยายามบริกรรมภาวนาไว้อยู่เรื่อยๆ เรียกว่าเกลี่ยจิตไว้ให้ได้ทั้งวัน เมื่อถึงคราวนั่งภาวนา จิตจะได้เป็นสมาธิได้เร็ว เวลาจิตเกิดความโลภ ความโกรธ ความหลงขึ้นมาก็จะได้รู้เท่าทันได้โดยเร็ว ดังที่หลวงปู่ท่านสอนว่าการตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้น จึงจะช่วยให้เราห่างจากนรกได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องคอยสอบทานตัวเองอยู่เสมอว่าเราเข้าวัดเพื่ออะไร เพื่อความเด่นความดัง หวังลาภสักการะ หวังจะเป็นผู้จัดการพระ ผู้จัดการวัด หรือเพื่อมุ่งละโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นตัวก่อทุกข์ ก่อโทษข้ามภพข้ามชาติ ไม่รู้จักจบจักสิ้น ที่มีอยู่ในใจของเรานี้ โดยปฏิปทาที่จะช่วยให้เราปลอดภัย และห่างไกลจากนรกก็คือ การเกรงกลัวและละอายใจในการทำบาปกรรม หรือสิ่งที่จะทำจิตใจเราให้เศร้าหมอง ขุ่นมัว ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับหมู่คณะโดยไม่จำเป็น หากแต่ควรมุ่งเน้นการปฏิบัติภาวนาเป็นหลัก เป็นผู้พร้อมรับฟังคำตักเตือนของผู้อื่น โดยเฉพาะคำตักเตือนจากครูบาอาจารย์ อย่างที่ทางพระท่านสอนให้อดทนในคำสั่งสอน ให้คิดซะว่าท่านกำลังดุด่ากิเลสของเราอยู่ เปรียบดังท่อนซุงทั้งท่อน ถ้าไม่ได้ขวานช่วยสับช่วยบาก ไม่ได้กบสายไม้ ช่วยทำพื้นไม้หยาบๆให้เกลี้ยงเกลาขึ้น ไม่ได้กระดาษทรายช่วยขัดให้พื้นไม้นั้นเรียบเนียน ไม่ถูกดัดถูกประกอบ ก็คงไม่กลายมาเป็นเครื่องเรือน เครื่องใช้ที่มีประโยชน์ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตใจของเราที่หยาบอยู่ หากไม่ได้รับการขัดเกลา หรืออบรมจากครูอาจารย์ ไม่ได้รับการอบรมด้วยธรรมของพระพุทธเจ้า จิตใจนั้นก็ย่อมใช้งานใช้การไม่ได้ เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเรียนสอบถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ที่ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนั้น ธรรมที่ว่านั้น ท่านหมายถึงธรรมเรื่องใดครับ เมื่อสิ้นเสียงคำถามของข้าพเจ้า หลวงปู่ท่านก็ตอบในทันทีว่า กายสุจริต วาจาสุจริต และมโนสุจริต ซึ่งเป็นคำสอนของท่านข้างต้น ก็เป็นการตอบให้ชัดอีกครั้งว่าอานิสงส์แห่งการประพฤติความดี ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจนี้แหละ จะกลับมารักษาเราไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว จึงเป็นหลักประกันที่ช่วยให้เราห่างไกลจากนรก อีกทั้งช่วยให้เราสามารถเข้าใกล้หลวงปู่โดยการเพิ่มพูนคุณธรรมความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อว่าในที่สุดจะได้ไม่ต้องรบกวนหลวงปู่ให้ต้องลำบากลงนรกมาสงเคราะห์ศิษย์ดังที่ท่านปรารถนาด้วยความห่วงใยตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ครับและนี่ก็คือความเมตตาของหลวงปู่ดู่นะครับ ที่ท่านได้ช่วยเตือนสติกับศิษยานุศิษย์เพราะบางครั้งท่านอาจจะเห็นถึงความพลั้งเผลอ หรือการกระทำบางอย่างที่อาจจะทำให้ต้องลงนรกไปได้ ท่านจึงเตือนให้กลับมาสู่เส้นทางแห่งความดีนะครับ นี่คือความรักของครูอาจารย์ที่มีต่อศิษย์อย่างมากนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรม สวัสดีครับ